คะแล้ว โอเคนะคะกลับมาพบกับโครงการนะคะพัฒนา ศักยภาพนะคะการเขียนผลงานเชิงวิชาการ เพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะของครูภาษาไทยระดับมัธยมศึกษาในภาคบ่ายนะคะในภาคเช้านะคะเป็นไงคะก็ได้เต็มอิ่มนะคะกับ เทคนิคการเขียนผลงานเชิงวิชาการเพื่อขอเลื่อน วิทยาฐานะของครูภาษาไทย นะคะภาคบ่ายนะคะ ภาคบ่ายนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันนี่นะคะกับ โครงการนะคะพัฒนาศักยภาพการเขียนผลงานเชิงวิชาการเพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะของครูภาษาไทยระดับมัธยมศึกษา นะคะในหัวข้อ เสวนาหัวข้อศิลปะการสร้างสรรค์หัวข้อวิจัยในชั้นเรียนเพื่อขอผลงานวิชาการทางด้านภาษาไทยนะคะ ภาคบ่ายนี้นะคะวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะคะก็มีด้วยกัน4ท่านนะคะท่านแรกนะคะรองศาสตราจารย์ดร.
รู้แล้วแล้วทีนี้แบบจะนั่น
พัชรินทร์ ศิริวัฒน์
ดูคนอื่นเขานี่ยัง
นะคะ นักวิชาการอิสระ
ค่ะ
อดีตอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร นะคะ ท่านที่สองนะคะอาจารย์ชูศรีเกิดศิลป์นะคะอดีตข้าราชการครูโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมจังหวัดพิษณุโลก นะคะ นะคะ ท่านที่สามนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณรงค์การลอดทรัพย์นะคะอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร นะคะแล้วก็ ดิฉันนะคะ ดร. Ornjira Atchariyaphaiboon นะคะอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร นะคะนะในภาคบ่ายนะคะเสวนาหัวข้อศิลปะการสร้างสรรค์หัวข้อวิจัยในชั้นเรียนเพื่อผลงานวิชาการด้านภาษาไทยนะคะเราก็นะมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะนะจากช่วงเช้าที่ได้ ทฤษฎีได้เทคนิคนะคะแนวทางการเขียนเชิงวิชาการนะคะที่น่าสนใจนะคะ ตอนนี้วิทยากรพร้อมแล้วใช่ไหมคะอาจารย์ตูนนะคะเดี๋ยวภาคบ่ายนี้เราจะมี วิทยากร4ท่านนะคะ เชิญเลยค่ะอาจารย์ตูน
เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวแอบดูแอบส่องก่อนนะครับ โอ้
72 ตอน
คนฟังเยอะจังเลย แอบส่องนะครับ อยากให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของการเสวนานะครับภาคบ่ายก็เป็นการเสวนาเนาะ โหเยอะแยะมากมายหลากหลาย แอบถามนะครับ คุณ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมขอผมอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับอ๋อเมื่อครู่นี้ครับอาจารย์ดร.อรจิราแจ้งในช่องแชทนะครับอาจารย์ดร.อรจิราพูดไปแล้วหรือยังครับ ให้ผู้เข้าทั้ง72ลงทะเบียนในโครงการเนาะ
อ่า
นะครับ ธรรมดาเนาะแอบบ่นครับเป็นลุงแอบบ่นว่า หลวงก็ต้องการอะไรแบบนี้ครับแต่เชื่อว่าทุกท่านที่ มีข้อความในแบนเนอร์นะครับที่จะได้ทุกท่านจะได้ใบประกาศเนาะใช่ไหมครับอาจารย์ดร.จีราหรือว่า
ใช่ค่ะอาจารย์ตูน
ให้ไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
อ่าแน่นอนนะคะแน่นอน โครงการนี้นะคะของอาจารย์ตูนและอาจารย์ออนเนี่ยที่จัดขึ้นมานะคะนะเดี๋ยวเดี๋ยวฟังนะคะตั้งใจฟังนะคะยิ่งโดยเฉพาะเนี่ยตอนนี้พักช่วงบ่ายนะคะก็จะได้แบบประสบการณ์นะคะนะอาจารย์พัชรินอาจารย์ชูศรีนี้ทั้งสองท่านนี้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านภาษาไทยนะคะได้ตรวจผลงานมาเยอะนะคะอาจารย์ตูนตอนนี้มีคุณครูนะคะจากสถาบันการศึกษาต่างๆเข้ามากันเยอะเหมือนกันนะคะนะ
อืมสิครับ
รวมทั้งนิสิตสาขาวิชาภาษาไทยนะคะ
ภาษาไทย
ที่บางทีมาอาจจะมาฟังแนวทางแล้วอาจจะเป็นไง อาจจะอยากไปเป็นครูเนาะนะคะนะ
อืม
อ่า เราจะมีประมาณสักบ่ายสามกว่าๆเดี๋ยวจะมี แบบสอบถามนะคะนะคะให้ควิส เพื่อรับเกียรติบัตรออนไลน์นี่นะคะเป็นครั้งแรกนะคะกับโครงการของเราเนาะนะคะอ่ะ
ใส่เป็นเป้าหมายสำคัญไหมคะตรงนี้
ค่ะ
เบื้องต้นนะครับเพื่อที่
เอาเบื้องต้นเชิญอาจารย์ตูนดำเนินเลยค่ะ
จะให้ ต้องบอกอย่างนี้นะครับด้วยความที่มันไม่ใช่การบรรยายเนาะมันเป็นการเสวนาก็อาจจะชวนทุกท่านร่วม
ค่ะ
ร่วมกันคุยนะครับ เบื้องต้นครับผมอาจจะสอบถามเป็นรายคนก่อนนะครับผมไม่แน่ใจถ้าอ่านชื่อผิดแจ้งผมนะครับ เป็นคุณครู สาวินีไหมครับ เชิดดำรงกุล คุณครูไหมครับ ขอความอนุเคราะห์กดไมค์ครับ
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นนักศึกษาค่ะ
อ๋อเป็นนักเรียนนะครับ
อ๋อเป็นนักศึกษานะคะ ชื่อเพราะไงชื่อเพราะอาจารย์ตูนก็เลยแบบ
โอ้ โอเค ก็เลยสไตล์ผมนะครับลุงคนนี้จะสนใจชื่อที่แบบ
อ่า
นะ มันจะมีความหมาย
อ่า
ซ้อนๆอยู่ ถ้าอย่างนั้นถัดไปครับ
อ่า
ไม่แน่ใจว่าเป็นคุณครูไหมครับ คุณครูสมศรี นามสกุลผมพยายามจะอ่าน อะไรชะอุ่มเนาะเขียวชะอุ่มไหมครับ
เขียวชะอุ่ม คุณครูสมศรีเขียวชะอุ่มอยู่ไหมคะ
อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมครับ
มีส่วนร่วมอ่ะอย่างนั้นตอนนี้นะคะหลังจากที่รับประทานอาหารกลางวันเนาะอาจารย์ตูนเนาะ อยากแบบตอนนี้คุณครูนะคะคุณครูที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราอยากรบกวนแบบร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เปิดไมค์ได้ไหมคะ
ส่วนหนึ่งที่ผมถามเนี่ยเพราะเป็นคุณครูเนี่ยเพื่อที่จะ
อยาก
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าคุยกันนอกรอบกับวิทยากรทั้งสองท่าน นะครับวิทยากรหลักทั้งสองท่านแล้วเนี่ย การทราบขนาดของโรงเรียนเนี่ยมันมีผล ต่อการพูดคุยกันนะครับเพราะว่า ขนาดของโรงเรียนก็จะบ่งชี้ถึงประชากรนักเรียนเนาะ ว่า แล้วเราจะมีลู่ทางแนวทางเนี่ยที่จะหนึ่ง สร้างหัวข้อ สองเราจะเอาประเด็นไหน มาเป็นประเด็นในการทำผลงาน นะครับ ไม่เป็นไรท่านถัดไปครับ
อาจารย์ตูนคะ
ครับ
คือดิฉันอยากจะ เรียนบอกสักนิดหนึ่งว่า เนื่องจากว่าตอนนี้สำหรับเรื่องของการ ทำผลงานทางวิชาการเนี่ยมันมีรูปแบบกฎเกณฑ์ที่เปลี่ยนไปก็เลยแบบว่าอยาก มี เรื่องเล่าให้ฟังเพื่อว่าคนที่มาฟังเนี่ยจะได้ไม่หลงทิศทางว่ายังใช้ในตามระบบเก่ากับระบบใหม่เรา กำลังจะเริ่มต้นมาเรียนรู้กันตรงนี้ มันน่าจะได้ในวิธีการคุยตรงนี้แลกเปลี่ยนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะเพราะนั้นไอ้ที่อาจารย์ตุลบอกถึงขนาดโรงเรียนอะไรต่ออะไรนั้น น่าจะเป็นประเด็นท้ายๆมีความสำคัญน้อยสำหรับการทำผลงาน ในช่วงนี้นะคะอันนี้ซึ่งฉัน จะพูดในภายหลัง
โอเคครับ
แต่ก็ ค่ะก็เรียนให้อาจารย์ทราบนิดหนึ่ง
โอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณครูชูศรีนะครับ ทำให้ตะล่อมเข้ามาเข้าประเด็นง่ายขึ้นเพราะว่าที่จริงผมก็กลายเป็นมนุษย์ชวนคุยนะก็เกรงว่าเดี๋ยวจะไปซ้ายไปขวาไปไกล แสดงว่ามันมีนัยยะสำคัญบางอย่างที่บ่งชี้ถึง การต่อยอดใช่ไหมครับครูชูศรีครับ ประเด็นไหนบ้างครับที่มันเป็นประเด็นสำคัญอันดับแรกๆอะครับสงสัยจะต้องขอความอนุเคราะห์จากครูชูศรีแล้วล่ะครับครับเรียนเชิญครับ
ที่จริงเดนก็คงพูดในฐานะของผู้ที่ ได้ทำผลงานแต่กว่าที่จะได้ก็2 รอบ 3 รอบเดนออกจะเป็นผู้ทำ ผลงานที่สมองทึบไปหน่อยหรืออะไรทำนองนี้หรือเปล่าไม่ทราบนะคะแต่ว่า ก็อยากจะบอกให้ฟังถึงว่าณเดี๋ยวนี้ใน ตัวฉันเองเนี่ย นะก็ไม่ได้ มีประสบการณ์ในเรื่องของการตรวจผลงานเหมือนกับท่านอาจารย์พัชรินทร์นะคะ ท่านอาจารย์ได้ตรวจผลงานอะไรต่ออะไรมาเยอะเลยเพราะฉะนั้นที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าต้องการให้ สมาชิกที่เข้ามา เรียนรู้รับฟังกันวันนี้จะได้ทราบว่าถ้าเป็นเรื่องของ ประสบการณ์หรือเป็นเรื่องว่าเริ่มต้นกันยังไงที่อยากจะทำยังไงดิฉันเอาประสบการณ์เหล่านี้เล่าให้ฟังได้ แล้วมัน เชื่อมโยงเกี่ยวข้องอย่างไรที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเกณฑ์การทำผลงานที่เปลี่ยนไป ก็จะเล่าในส่วนนี้ส่วนว่าเมื่อทำแล้วจะไปถูกใจคณะกรรมการที่ตรวจไหมดูอะไร อาจารย์ถึงก็จะมาบอกเคล็ดลับในส่วนตรงนี้ได้
อุ้ย <laughs>
เรียนคิดว่ามันจะได้ประโยชน์สำหรับผู้เข้ารับฟังหรือ
อาจจะ
จุดประกายในการที่อยากทำผลงานมากขึ้นนะคะ
ครับเช่นนั้นก็คงจะต้องขอความอนุเคราะห์จากทั้งครูชูศรีแล้วก็อาจารย์พัชรินทร์นะครับที่จะ ขอใช้คำนี้แล้วกันนะครับแบ่งปันเนาะเพราะว่าทั้งสองท่านมีประสบการณ์ตรงอ่ะทั้งในฐานะผู้สร้างผลงาน ผู้สร้าง กรอบความคิดบางสิ่งบางอย่าง ผมขออนุญาตไม่พูดถึงไปถึงเลยเถิดไปถึงนวัตกรรมนะครับเพราะว่า เคยคุยรอบนอกคร่าวๆกับวิทยากรทั้งสองท่านนะครับทั้งครูชูศรีแล้วก็อาจารย์พัชรินทร์ว่า เอ๊ะ นวัตกรรมเนี่ย มันจะ ไปถึงคำว่านวัตกรรมจริงๆแบบที่ราชบัณฑิตระบุไหมสำหรับ คุณครูที่ แอบอยู่ เขตการศึกษาที่ไกลสักนิดหนึ่งแล้วมีนักเรียนที่ เขาไม่ได้พร้อมกับคำว่าเทคโนโลยีขนาดนั้นครับประมาณนั้นครับเรียนเชิญคุณครูชูศรีครับขอบพระคุณครับ
ดิฉันขอ ต้องบอกว่ายืนยันตัวตนอีก แบบหนึ่งนอกเหนือไปจากการเป็น ครูผู้สอนธรรมดาและครูผู้ทำผลงานแล้วดิฉันสวมหมวกของการเรียนเป็น ผู้ประเมินโรงเรียนออกตรวจเยี่ยมในฐานะของสมศ ดิฉันตรวจเยี่ยมโรงเรียน เป็นสมศไป ตามโรงเรียนต่างๆเนี่ยดิฉันทำงานตรงนี้อยู่ประมาณ5 ปี ก็บอกได้เลยว่าจริงๆแล้วเรียนคิดว่าไม่ใช่คิดว่านะคะมันเป็นเรื่องจริงว่า ทำไมเกณฑ์ของการประเมิน ผลงานทางวิชาการณปัจจุบันเนี่ย นะเปลี่ยนไปนะบางคนก็บอกว่าโอ้ยดีง่ายขึ้นไม่ต้องทำอะไรเยอะไม่ต้องทำแผนการสอนหอบใส่3 ลัง 4 ลังแบกขึ้นรถไฟ ประจำทางไปส่ง ผลงานกันที่กรมวิชาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ แผนการสอน ใช้แผนการสอนที่ต้องส่งเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเป็นแผนการสอน 40-60 นาที เท่านั้น แล้วก็ส่งคลิป การสอน พฤติกรรมของเด็กในขณะที่คุณครูกำลังสอนอยู่ นะคะสอนตามแผนการสอนนั้น แล้วก็มี ผลการประเมินคือผลลัพธ์ที่จะ ลงสู่ตัวเด็กเนี่ยว่าอย่างไร คือตรงนี้นะคะ ดิฉัน ทราบมาว่าเกณฑ์ที่เปลี่ยนอย่างเนี้ย นะเอาจากประสบการณ์ที่ไปตรวจโรงเรียนต่างๆแล้วก็ได้พบว่า ความเป็นจริงอันนี้ประสบด้วยตัวเองบางโรงเรียน มีครู2 คน ทั้งโรงเรียนลองคิดดูนะคะว่า ถ้าเรานึกถึงสภาพการ